คนต่างศาสนิก เขาว่าไงอ่ะ โอ้โหถ้าอยู่ทั่วไปเนี่ยนะ อยู่ทั่วไปแปลว่าอยู่จอมปลวกก็ได้ และคนบ้านเราเนี่ยคนศาสนาพุทธเนี่ยเขามีอะไรนะศาลพระภูมิ เขาก็ บอกว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่ศาลพระภูมิก็ไม่ผิดเพราะอยู่ทั่วไปตรงไหนก็ได้ นะถ้าเรา งั้นการที่เราอ้างว่าพระเจ้าอยู่ทั่วไปเนี่ยเท่ากับเราไปสนับสนุนนะครับ คนที่กราบไหว้บูชาศาลเจ้าด้วย และอิสลามเป็นอย่างนั้นหนึ่งอิสลามเขาไม่กราบไหว้สิ่งอื่นจากอัลลอฮ์แต่เราดันไปสนับสนุน เพราะเชื่อว่าอยู่ทั่วไปเห็นไหมเนี่ย แต่ขั้นแรกเนี่ยท่านต้องทราบเรื่องอะกีดะห์ก่อนสองเรื่องที่จะบอกให้ดู ในอิสลามเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์ทั้งกุรอานและหะดีษบอกอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่เบื้องบน ถ้าใครก็ตามนะครับ เชื่อว่าอัลลอฮ์ ภาษาอาหรับเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยมีสองอย่างลักษณะเขาเรียกซิฟาต และตัวตนหรือซาตภาษาอาหรับเรียกซาตถ้าใครเชื่อว่าซาตหรือตัวตนของอัลลอฮ์เนี่ยอยู่พร้อมกับเราเนี่ยเป็นมุสลิมไหม กาเฟรครับ เรื่องอะกีดะห์ทุกเล่มและเขาเชื่อและบ้านเราเชื่อกันหรือว่าไงกัน ถ้าเชื่อว่าอัลลอฮ์รู้ทั่วไปไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าตัวของอัลลอฮ์นี่อยู่กับเราเนี่ยจบเลย อย่างกับพวกอะไรนะไอ้ตับลิกเมื่อกี้อินนัลลอฮะมะอานานะแปลผิด เขามาอยู่ข้างมาเราบอกว่าเราอยู่เบื้องบนเขามองเข้าใจว่าอยู่เบื้องบนเนี่ย มันจะพร้อมกับเราได้ยังไงต้องอยู่พร้อมกับเราอันไหน เดี๋ยวอธิบายวันหลังตรงนี้นะครับเนี่ย มันเรื่องใหญ่ พวกคณะเก่าก็ผิดก็ยกกุรอานแปลผิด มาไอ้ตับลีกเนี่ยมาที่บ้านผมว่าอินนัลลอฮะมะอานาอัลลอฮ์น่ะอยู่พร้อมกับเราถามว่าพร้อมกับมึงเนี่ย ก็แปลว่าเราอยู่เดินตามดะว่าแบบมึงนึงไงนะถ้าเชื่อแบบนั้นนะกาเฟรให้รู้ด้วย เคยเรียนไหม ฮะ และถ้าใครเชื่อว่าเมื่อกี้บอกถ้าใครเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ในโลกนี้ตัวของอัลลอฮ์นะ กาเฟรไม่ใช่อิสลาม ปัญหาก็คือบ้านเรามันเกือบทั้งประเทศ พูดไปก็ถามว่าเคยเห็นอัลลอฮ์มันก็ไม่เคยเห็นแต่บอกอยู่ข้างล่างนี่แหละอยู่พร้อมกับเรา นะ และถ้าใครเชื่อว่า อัลลอฮ์เหมือนกับเรา มุสลิมหรือกาเฟร ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนมุคอลฟะตุตาลาลิลฮวาดิสซิฟัต20คณะเก่าก็เรียนอัลลอฮ์ไม่เหมือนกับโลกนั้นถ้าใครเชื่อว่าเราเหมือนกับเรากาเฟรใครเชื่อว่าตัวตนของเราอยู่บนโลกนี้เพียงกาเฟร อาจารย์พูดอันนี้หลักใหญ่ๆให้ฟังก่อนนะครับ นะ ทีนี้เราชาวซุนนะห์เนี่ยนะ เรายึดมั่น หลักการสำคัญที่มาก็คือกุรอานและกุรอานแปลว่าคำดำรัสหรือคำสอนของพระเจ้า อันที่สองก็คือหะดีษวจนะพจน์หรือคำสอนของท่านศาสดานี่หลักใหญ่สองหลักนอกนั้นเราไม่รับ นะครับ <coughs> ในกุรอานเนี่ย มีอยู่7อายะห์ ที่บอกว่าอัลลอฮ์นั้นอิสตาวาอะลัลอารชนะครับ อยู่เหนืออารัช ราชบัลลังก์ ทีนี้ นี่คือ ความหมายที่ถูกต้อง แต่กลุ่มที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทั่วไปนะอยู่เขาว่าไงเขาถืออายะห์เดียวกัน เขาบอกว่าอยู่ทั่วไปเนี่ยก็ใช้อายะห์นี้แหละอะไรมันเกิดขึ้น แต่เขาแปลอิสตาวาเป็นอะไร เป็นอิส เตาลา แปลว่าครอบครอง แต่แปลครอบครองอัลลอฮ์นั้นครอบครองใช่ไหม อารัชถ้าอย่างนี้ก็ ไม่มีความหมายว่าข้างล่างหรือข้างบนใช่ไหมไม่มี แปลผิดหรือแปลถูกให้ฟังไว้ดีนะแต่ของเราเนี่ยอิสตาวาเนี่ยอิสตาอาลามาจากอาลาอัลลอฮ์อยู่เบื้องบนอารัชอยู่เหนืออารัช แต่ของเขาไปอิสตาวาเป็นครอบครองอารัช อะไรเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเขาก็บอกเอ้าไหนแกบอกชาวซุนนะห์แกเชื่อกุรอานนี่ก็ยกกุรอานมาว่าไงแหละ ว่าไงวะ มีระดับอาจารย์แล้วมันต้องแก้ปัญหาไม่ได้เพราะตอนนี้ไอ้ศัตรูอิสลามมันเข้ามามันก็ต้องใช้ลูกเนี่ย งานตรงนี้เราต้องแก้ให้ได้